สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี เก็บมะเขือให้ถูกต้องเก็บแบบไหน นะครับ มีทั้งหมด สามอย่าง ที่เราต้องเก็บ ต้องเรียนรู้ เดี๋ยวตามมาดูเลยว่าลูกขนาดไหนเราต้องเก็บลูกขนาดไหน เราไม่ต้องการเก็บ ต้องรอไปอีกกี่วันจะเก็บไล่ๆกันครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับ มะเขือก็งามอยู่ครับวันนี้ ลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกนี้พรุ่งนี้เก็บได้ แล้วผ่านไปอีกสามวันก็ลูกนี้นะครับ มันจะไล่ๆกัน สามวันอีกหกวันก็ ลูกเล็กเนี้ยที่กำลัง หลุดและดอก สิบสองวัน ก็เป็น ชุดนี้ที่เป็นดอกมันจะไล่ๆกันเลยนะครับ ลูกพวกนี้ก็อีกสามวันครับ อีกสามวันหมดเลยแต่พรุ่งนี้ต้องเก็บลูกนี้นะครับ เพราะว่าอย่างนั้นมันจะใหญ่ ผมก็ใช้วิธีเก็บสามวันเก็บสามวันเก็บ ถ้าเราไม่เก็บมันจะใหญ่ราคาก็จะถูก เราต้องเก็บออกนะครับเดี๋ยวต้นจะโทรม นี่ ลูกก็ดกเลยนะครับเป็นรุ่นๆเป็นชั้นๆนะครับ หัวขั้วชั้น มันจะดีอย่างหนึ่งครับ มะเขือมัน มันมีหลายพันธุ์ พันธุ์นี้ดก แต่เก็บยากหัวขั้วสั้น ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะครับ ลูกที่ต้องการเก็บพรุ่งนี้ก็เยอะ ยังหลงกันอยู่ ยังเต็มอยู่เลยครับ ข้าวโพดก็โตแล้ว ใกล้จะออกดอกแล้วครับ ผมก็ถากหญ้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ต้องรดน้ำครับเพราะว่าฝนไม่ตกมาสามวัน วันนั้นฝนตกมาหนักเลย วันนี้ฝนหยุดแล้ว นี่คือแตงไทยนะครับ เริ่มติดลูกแล้ว แตงไทย ครับ เริ่มออกดอกเต็มเลย เริ่มติดลูกแล้วครับ ข้าวโพดก็ เริ่ม ออกดอกแล้ว ผมก็ปลูกแซงมะเขือ แต่ดูแล้วไม่ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพื่อนๆที่จะปลูกอย่าอย่าปลูกนะครับ ถ้าจะปลูกต้อง ต้องปลูกอย่างอื่นก่อนนะครับ เหมือนมะละกอครับ ต้องปลูกมะละกอก่อน แล้วค่อยปลูกมะเขือ มะละกอผมก็ไม่ค่อยงามครับ เพลี้ยเข้า แมงหวี่ขาวมากินยอด เพราะว่าผมปลูกใส่ป่ามะเขือ หนอนก็เยอะ แมงหวี่ขาวเริ่มเข้ามาแล้ว เพราะว่าใบมันทึบเกินนะครับ เต็มเลย แต่ก็ต้นสวยครับยังใช้ได้อยู่แต่แมงแมงหวี่ขาวกับหนอนเริ่มมาแล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ผมจะมาแต่งกิ่งมะเขือ ให้มันโล่งสักหน่อยหนึ่ง อย่างนั้นแมงหวี่ขาวจะเยอะมากครับเอาไม่อยู่ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าแต่งกิ่ง แต่งใบมะเขือจะได้ผลไหม พรุ่งนี้ก็เก็บอีกนะครับ เพราะว่าดูแล้วลูกเยอะ ถ้าไม่เก็บมันจะโทรม ตอนนี้ก็อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อน ลมหนาวมาสองวันละข้าวโพดก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ฝักยังไม่เห็น ต้นใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราปลูกห่าง ถ้าหลุมเดียวปลูกต้นเดียว ฝักจะใหญ่ ถ้าเราปลูกหลายต้น สามต้นสี่ต้นฝักจะเล็กนะครับ เดี๋ยวรอให้มีฝักออกมา เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง ว่าได้ผลไหมมะละกอก็เริ่มโตแล้วมะเขือดกมากเลยครับ ดกจริงๆครับพันธุ์หัวขั้วสั้น หัวขั้วมันจะสั้นหน่อยเดียว ดกแต่เก็บยากครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเพื่อนๆดูวิธีแต่งกิ่งมะเขือว่าจะได้ผลไหม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ